ผมจะอยู่ปีกซ้าย ผมอยู่ที่ฐานถ้ำพระ ตรงกลางจะเป็นบกหมวด ตรงบริเวณทางขึ้นฐานยอดภูมะเขือ อีกปีกขวาจะเป็นฐานกลางดง เขาบุกสองข้างพร้อมกันทั้งปีกซ้ายปีกขวา บุกเข้ามาถึงหน้าผม ผมยอมรับว่าผมไม่เห็นจริงๆ เพราะว่าผมก็สั่งการอยู่ปีกซ้าย แต่น้องเขาเห็น น้องเขาเห็นเขาไม่รอคำสั่งจากผมเลย เขาขว้างระเบิดใส่ก่อนเลย เพราะพวกนี้กลยุทธ์ของเขาก็คือแทรกซึมมาเป็นบุคคล แล้วก็มาขว้างระเบิดใส่เราแล้วก็วิ่งหนีแค่นั้นเองครับ เพราะเขาอาศัยว่าเขาชำนาญพื้นที่ เขาจะอาศัยร่องหิน ก็หลังจากยิงกันทั้งคืนแหละ ทางผู้บังคับบัญชาก็จะมีแผนให้พวกเราเข้าดำเนินกลยุทธ์ตามแนวคูเลตเหมือนที่เข้าปีนี้ครับ แต่เขาขอเจรจาหยุดยิง ก็เลยมีภาพเป็นการไปนั่งเจรจากัน แล้วขอยุติก็เลยจบภารกิจ
ความสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาเป็นไงครับในช่วงนั้น
เหมือนเขาไม่เปิดเผย แต่ก็รู้ว่ามีการสูญเสียแต่เขาไม่เปิดเผยจำนวนก็เหมือนครั้งนี้แหละครับเขาบอกว่าเขาเสียแค่5 คนใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเขาเสียเยอะ ในส่วนของเราคืนนั้นไม่มีการสูญเสียครับผม
ขีดความสามารถของทหารกัมพูชาณเวลานั้นในช่วงปี 54 ที่ปะทะกับพันจู่โจมของเราเป็นไงบ้างครับ
เขาเก่งเป็นรายบุคคล เวลาเขาจะกระทำเขาจะมาเป็นรายบุคคล คล้ายๆว่าเขาเรียกอะไรหน่วย sapper อะไรเขานี่แหละ เขาถือว่าเขาเก่งประมาณว่าเขาทหารไทยไม่เห็นเขา เขาจะเข้ามากระทำเป็นรายบุคคล แล้วก็จะวิ่งหนี แต่พอพวกเราขึ้นไปเราก็ผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้ดำเนินกลยุทธ์เป็นภาคกองร้อยก็ถึงได้เกิดเหตุการณ์วันนั้นครับ